อยากสร้างบ้านด้วยระบบการก่อสร้างแบบสำเร็จรูป ต้องทราบอะไรบ้างครับ วันนี้มีคำตอบ โดยปกติระบบการก่อสร้างแบบสำเร็จรูปนะครับ เราแบ่งได้ 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกนะครับ เราเรียกว่าแบบก่อสร้างที่เป็นคอนกรีตสำเร็จรูป ซึ่งจะมีการหล่อชิ้นส่วนแบบสำเร็จรูปนะครับ มาทำเป็นโครงสร้างบ้านของเรา และประกอบเป็นชิ้นๆเหมือนเลโก้ โดยการประกอบเนี่ยจะมีการคำนวณโดยวิศวกรนะครับ ซึ่งแผ่นแต่ละแผ่นหรือว่าโครงสร้างแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยที่นำมาประกอบกันเนี่ยจะเป็นคอนกรีตแบบสำเร็จรูปแล้ว และนำมาประกอบกันขึ้นเป็นโครงบ้านของเรา ซึ่งมีทั้งแบบผนังที่รับแรงกับไม่รับแรง แบบที่2นะครับก็คือเป็นแบบที่เรียกว่า modular จะคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์นะครับ โดยแบบที่เป็น modular นะครับก็จะเป็นการประกอบชิ้นส่วนแต่ละส่วนที่เป็นห้องนะครับ เหมือนตู้คอนเทนเนอร์หลายๆตู้มาประกอบกัน หลังจากนั้นก็จะนำส่วนประกอบต่างๆนะครับ มาประกอบกันจนได้ออกมาเป็นบ้านหนึ่งหลัง โดยชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยผนังเบา ซึ่งอาจจะใช้วัสดุที่มีความแตกต่างกันจากระบบที่เป็น พรีแคส สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือหลังจากที่ก่อสร้างไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติม โครงสร้างบ้านในอนาคต หรือแม้แต่การใช้งานภายในบ้านนะครับ เราจะต้องคำนึงถึงการยึดการตอกเจาะทุบต่างๆนะครับ ว่าสามารถทำได้หรือไม่ อย่างเช่นในกรณีที่เป็นผนังแบบ พรีแคส นะครับ หรือว่าเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปในแบบที่1เนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าการที่จะติดตั้งเจาะผนังต่างๆ เพื่อจะยึดจับสิ่งของเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ การที่จะเจาะตัวหน้าต่างต่างๆ ในการต่อเติมบ้านสามารถทำได้หรือไม่ ต้องปรึกษากับทางวิศวกรผู้ออกแบบ เนื่องจากว่าโครงสร้างแบบสำเร็จรูปที่ทำจากคอนกรีตนะครับ มีทั้งแบบที่เป็นผนังรับแรง และเป็นแบบผนังที่ไม่รับแรงนะครับ ในกรณีที่เป็นผนังแบบรับแรงเนี่ยน่ากังวลครับ เพราะว่าการที่เราไปเจาะหรือว่าการที่เราไปทำช่องเปิดเนี่ย ทำให้ความสามารถในการรับแรงของโครงสร้างลดลง อาจจะไม่สามารถที่จะทำการต่อเติมในส่วนของหน้าต่างหรือการเจาะได้ แต่ถ้าเป็นผนังสำเร็จรูปที่ไม่ได้รับแรงนะครับ เขาก็จะทำเลียนแบบคล้ายๆตัวผนังอิฐทั่วๆไปนี่แหละครับ แต่สร้างจากคอนกรีตนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะตัด สามารถที่จะ เจาะติดตั้งได้ง่ายกว่าในแบบแรก ส่วนในกรณีที่เป็นระบบ modular นะครับ ในการขยายพื้นที่นะครับ สามารถทำได้แต่ต้องทำการปรับปรุงแบบใหม่นะครับ โดยนำชิ้นส่วนหรือว่าทำ modular ต่างๆ ที่เพิ่มเติมเนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยเอามาประกอบเพิ่มเหมือนสร้างบ้านใหม่ครับ เป็นการเพิ่มต่อเลโก้ขึ้นมา ในส่วนของการยึดเจาะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยึดเจาะต่างๆ บริเวณผนังเนี่ย อันนี้ก็ต้องปรึกษากับทางผู้ออกแบบนะครับ เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องยึดเจาะให้ตรงกับจุดที่อาจจะเป็นซีไลน์อาจจะเป็นจุดที่เป็นโครงรับน้ำหนักนะครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงในการจับหรือว่ายึดเกาะต่างๆ เช่น ในกรณีที่เราทำห้องครัว เราต้องการที่จะยึดในส่วนของตู้นะครับ การที่ไปยึดในบริเวณที่เป็นผนังเบา แล้วมีตัวรับแรงเนี่ยหรือว่ามีโครงรับแรงเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างตัวตู้ของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว พรีแคส Concrete นะครับหรือว่าในส่วนของ modular ที่เป็นผนังเบาเนี่ยการที่จะต่อเติมหรือว่าการที่จะเลือกใช้ระบบการก่อสร้างแบบใดแบบหนึ่งนั้นจำเป็นที่จะต้องปรึกษากับผู้ออกแบบและก็ผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับว่าในอนาคตเรามีโอกาสไหมที่จะต้องมีการปรับปรุงต่อเติมบ้าน แล้วอะไรที่ทำได้อะไรที่ไม่สามารถทำได้ อะไรเป็นข้อจำกัดในแต่ละรูปแบบ เมื่อเราทราบทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อจำกัดในแต่ละรูปแบบแล้ว เราค่อยนำมาตัดสินใจครับ ถึงแม้ว่าการออกแบบก่อสร้างในรูปแบบสำเร็จรูปทั้งสองชนิดนี้นะครับ จะทำให้การก่อสร้างนั้นรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เร็วกว่าการก่อสร้างโดยปกติทั่วๆไป แต่ก็ต้องแลกมาด้วยข้อจำกัด ที่มีความแตกต่างกันจากระบบการก่อสร้างแบบเดิม แต่เราก็สามารถที่จะเลือกข้อดีในแต่ละแบบมาใช้งานได้นะครับตามความเหมาะสม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้นะครับ จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things ของเรานะครับ ผมจะนำเรื่องราวเรื่องสาระดีๆแบบนี้นะครับมาให้กับคุณผู้ชมได้อีกนะครับในครั้งหน้า แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ